แนนเป็นเจ้าของร้านหมูกระทะแห่งนี้ เป็นร้านหมูกระทะเล็กๆของเธอ หมูกระทะจ้า หมูกระทะชุดละ190 บาทเท่านั้น มา5แถม1จ้า คุณลูกค้ารับชุดไหนดีคะ บางวันลูกค้าเยอะบ้างน้อยบ้าง แต่แนนเองเธอไม่เคยที่จะยอมแพ้ เพราะร้านหมูกระทะคือความฝันของเธอ วันนี้ลูกค้าไม่เยอะเลยอ่ะ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปร้านเราคงจะเจ๊งแน่ <sighs> แนนถอนหายใจเบาๆ เธอพยายามทำทุกอย่างให้ลูกค้าเข้าร้าน หมูกระทะจ้า สั่งกลับบ้านก็ได้นะ ชุดละ190 บาทเท่านั้น ตอนดึกเธอเก็บร้านคนเดียว ขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับไปบ้าน ก็เจอกับผัวที่ขี้เมาแบบโจ เฮ้ยนางแนน เงินหน่อยดิวะ พี่จะเอาเงินฉันไปซื้อเหล้าอีกใช่ไหม ก็เออสิวะ ไม่ให้ กินเข้าไปเยอะๆนะเหล้านะ มันดีนักหรอ แล้วมันหนักหัวแกตรงไหนวะ เอาเงินมา โจพยายามที่จะเอาเงินมาจากแนน โดยไม่สนใจเลยว่าเธอจะได้กำไรวันนี้เท่าไหร่ ไม่ให้ โจทำร้ายร่างกายแนนทั้งตบตีจนแนนต้องยอมให้เงินไป ไอ้ผัวเองซวย แนนร้องไห้สักพักแต่เธอก็ต้องเข้านอนเพื่อที่จะตื่นขึ้นมาเตรียมของขายในวันพรุ่งนี้ หมูกระทะจ้า หมูกระทะ กิ่งที่เป็นเพื่อนสมัยมัธยมได้มากินร้านหมูกระทะของแนน แนนดีใจมากที่เพื่อนมาหา ถึงจะไม่ได้สนิทกันและกิ่งเองก็ไม่ได้ชอบอะไรแนนสักเท่าไหร่
ไงล่ะ ขายดีไหม เรียนจบแค่ม.3 เปิดกิจการแล้วนี่ ฉันว่านะคงไม่ขายดีเท่าไหร่หรอก
นี่จะมากินหมูกระทะหรือว่าจะมาหาเรื่องกันแน่
คนอย่างฉันไม่มากินหมูกระทะเล็กๆแบบนี้หรอก <laughs> ก็แค่มาดูน่ะว่าเธอสบายดีจริงหรือเปล่า
กิ่งพูดจาหยาบคายใส่แนนอย่างรุนแรง แนนเองเริ่มไม่พอใจกับนิสัยแย่ๆของกิ่ง ฉันสบายดี ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็กลับไปเถอะ
ฉันไม่รีบน่ะ ได้ข่าวว่าผัวแกติดเหล้ามากเลยนี่ <laughs> กำไรวันหนึ่งก็เอาไปเลี้ยงผัวหมดแล้ว น่าสมเพช
น้อยนางเก่ง แนนโกรธมากที่กิ่งมาต่อด่าว่าเธอ แนนหยิบมีดขึ้นมาและแทงกิ่งอย่างรุนแรง นางแนน ตายได้ก็ดี ฉันจะทำยังไงกับศพแกดีนะ แนนคิดแผนการบางอย่าง เธอเอาเนื้อของกิ่งมาชำแหละเหมือนเนื้อหมูและเอาไปแช่ช่องฟิต ฉันจะเอาเนื้อของแกไปขาย <laughs> หมูกระทะจ้าพิเศษ150 บาทนะมา5แถม2จ้า วันนี้ลูกค้าเยอะเป็นพิเศษแนนขายดีมากเธอดีใจจนแก้มปริ ไม่คิดเลยว่าเนื้อของนางกิ่งคนจะมาสนใจขนาดนี้ <laughs> รวยแล้วเว้ย แนนเอาเนื้อคนมาขายแต่เนื้อหมูเธอทำแบบนี้ตอนแรกเพราะความโกรธแต่เมื่อเธอได้กำไรขนาดนี้เธอก็จะขายเนื้อคนต่อไป ได้ค่ะคุณลูกค้าเดี๋ยวจะไปส่งให้นะคะ
เนื้อหอมหวานมากเลยค่ะแม่ค้า สั่งกลับบ้านหนึ่งชุดนะคะ
ได้ค่ะ แต่ทว่าความลับไม่มีในโลกทุกอย่างก็ต้องเปิดเผยเมื่อผัวของแนนเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างที่แนนพยายามจะฆ่ากิ่งก็ได้เอาไปบอกตำรวจคุณตำรวจจับมันเลยมันฆ่าคนแล้วเนื้อคนมาลูกค้ากิน อย่ามาใส่ร้ายฉันนะไหนหลักฐานล่ะโจถ่ายคลิปมาเป็นหลักฐานทำให้แนนถูกจับไปไอ้ผัวเองซวยแกทำแบบนี้กับฉันได้ไง เนื้อคนเหรอวะเฮ้ย ผู้คนที่ได้ยินก็อยากจะอ้วกออกมาบางคนก็ไม่กล้าที่จะกินหมูกระทะอีกเลย คิดได้ไงอ่ะเอาเนื้อคนมาให้ลูกค้ากินเฮ้ยเห็นแก่ประโยชน์ของตัวเอง บางทีเรื่องนี้กิ่งก็มีส่วนผิดแนนเองก็ผิดความโกรธไม่ได้ทำให้ใครมีชีวิตที่ดีขึ้นเลยความแค้นก็เช่นกัน จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า
ทุกคนสามารถช่วยเหลือเมืองของเราได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์ค่ะ ส่วน FC ใหม่ที่ชอบก็ Subscribe กับกระดิ่งช่องกันเลย แล้วเจอกัน บ๊ายบายค่ะ